ประสงค์ที่จะมาในวันนี้ก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
แรกเลยนะคะ ท่านผู้อำนวยการนะคะไพบูลย์เมืองขุนทดนะคะผู้อำนวยการจุไรนะคะ เป็นหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ SME นะคะครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ทางกาบเชิงวิทยานะครับได้ให้เกียรติกับทางโรงเรียนประสาทวิทยาคาร ในการศึกษาดูงาน ซึ่งทาง คุณครูวรุณีแก้วศักดิ์นะครับได้นำเรียนแล้วว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าเราก็เปิดมานะครับบางทีบางครั้งก็ถ้าพูดถึงในความพร้อมนะครับ ก็อาจจะมีบางส่วนบางด้าน ในส่วนที่จะต้องเพิ่มเติมแก้ไขก็อาจจะมีบ้าง เพราะฉะนั้นนะครับในการได้พูดได้คุยกัน ผมคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองฝ่าย ซึ่งผมคิดว่าโครงการเหล่านี้นะครับเป็นโครงการที่ค่อนข้างดี เพราะว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมความสามารถของนักเรียนของเรา โดยเฉพาะนะครับขอนำเรียน โรงเรียนประสาทวิทยาคารนั้น ถือว่าเป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษ ปีนี้เด็กเรา แล้วก็ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ นอกจากวิชาการแล้วเด็กนักเรียนที่มีความสามารถด้านอื่น อาจจะไม่ได้เปิดเป็นโปรแกรมพิเศษ แต่เราก็มีวิธีการมีโครงการในการส่งเสริมเขาในทุกด้าน ตอนนี้เรามีการจ้างไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นกรีฑาหรือว่าด้านอื่นๆ เราก็มีจ้างเพื่อให้เด็กทุกกลุ่มนะครับได้มีการพัฒนาตนเอง นะครับ เพราะฉะนั้นภาษาวิทยาคารของเรานะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้ บริหารคู่กับคณะกรรมการบริหารแล้วก็คุณครูนะครับมาที่นี่ สิ่งที่ผมได้นำเรียนคุณครูนะครับ แล้วก็ได้แจ้งแล้วก็กำหนดเป้าหมายร่วมกันนะครับว่าถ้าพูดถึงจำนวนนักเรียนเนี่ยของเราก็คือเป็น1 ใน 3ของจังหวัดทุกอย่างเพื่อที่จะให้ มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศนะครับ แล้วก็ตัว O ก็ occasion สร้างโอกาส ให้หลากหลายให้รอบด้านให้กับเด็กนะครับในทุกมิติในทุกโอกาส แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว P ก็ performance ก็คือในเรื่องของคุณภาพ ก็ได้วางโจทย์เอาไว้ให้คุณครู แล้วก็ทำได้ดีมากๆ ในภาคเรียนที่ผ่านมาอันดับที่ 3 ได้ชนะเลิศ 68 รายการ ก็ เกิดจากที่คุณครูได้ทุ่มเท แล้วก็เสียสละวางเป้าหมายร่วมกัน นอกจากนั้นนะครับในปีนี้ความ ภาคภูมิใจของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เด็กที่จบม .6 นะครับ แล้วก็ไปสอบแข่งขันต่อในระดับอุดมศึกษา เราก็มีหมอมหิดล แล้วก็มหาลัยต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นะ สิ่งสำคัญตอนนี้นะครับความเชื่อมั่นที่ผู้ปกครองและก็ชุมชนมีให้กับเรา โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม .1 เรารับได้ 520 520 คน แต่ปีนี้นะครับมี ผู้ปกครองส่งลูกหลานมาสมัครที่นี่ 905 คน เราต้องคัดเด็กออกประมาณเกือบ 400 แสดงว่าเขามีความเชื่อมั่น ทั้งมปลายก็คัดออกเช่นเดียวกัน รวมทั้งเด็กม.3 ที่จบที่นี่ปกติแล้วนะครับผมเช็คข้อมูลกับงานวิชาการเด็กที่มีผลการเรียนเฉลี่ยอันดับ 1-50 ของโรงเรียนปกติแล้วม.3 ก็จะไปสอบต่อโรงเรียนในเมือง ประมาณสัก 5-60% แต่ปีนี้นะครับไปแค่3คน ก็ถือว่านอกจากเราทำให้เด็กเก่งแล้วเราพยายามทำให้เด็กเก่งอยู่ที่นี่ด้วย ก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และผมก็ได้ให้โจทย์เพิ่มเติมนะครับว่า เป็น case study ก็คือลูกสาวตัวเองเรียนวิทย์คณิตผมก็บอกเขาตลอดเรียนวิทย์คณิตแต่พอสิ่งที่เขาอยากเป็นเขาอยากเป็นนักการทูต บางทีก็อยากเป็น ปลัดอำเภอ อยากเป็นนายอำเภอแต่เขาเรียนวิทย์คณิตมันตรงสายหรือเปล่า บางคนอยากเป็นนายอำเภออยากเป็นผู้ว่า แล้วก็ทุ่มเทเสียสละนะครับ ในกิจกรรมทุกกิจกรรมเท่าที่ดูทางกาบเชิงก็เช่นเดียวกันได้ผู้บริหารนะครับที่มีวิสัยทัศน์นะครับโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการไพบูลย์มีประสบการณ์ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่พูดง่ายๆตั้งแต่ขวาว ท่านก็เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถและก็ทุ่มเทเสียสละไม่ว่าจะเป็นท่านรองสุรินทร์ท่านรองนทีนะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าเป็นบุคลากรที่ทรงความรู้เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางกาบเชิงเบื้องต้นนะครับอย่างไรเสียผมคิดว่า SME นะครับก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรในการเปิดนะครับเพื่ออย่างน้อยเรามองเป้าที่นักเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการเรียกส่งผู้อำนวยการก็จะลืมบอกทางประสาทวิทยาคารด้วยแล้วกัน ครับในโอกาสนี้ทางครอบครัวแสดขาวนะครับประสาทวิทยาคารก็ขอต้อนรับนะครับทางครอบครัวกาบเชิงวิทยานะครับด้วยความยินดียิ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตประมาณสัก10 นาทีพอดี
คุยกันก็ได้ เปิดนะครับอยากทำ นะครับอยากทำ SME ก็คืออยากส่งเสริมก็ได้ ปรึกษาหารือก็ถกเถียงนะครับดึงกันไปดึงกันมานะครับ สุดท้ายผอ.ก็ดึงเปิด นะครับโดยมีคุณครูไพลินเป็นหัวเรือใหญ่นะครับเป็นรุ่นที่สอง และทีนี้ นะครับเราก็อยากเปิด อย่างเป็นทางการเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการ เก็บ ค่าใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้ทั้งสองรุ่นที่ผ่านมาเราเก็บค่าใช้จ่ายเป็นรายกิจกรรม นะครับบางห้องบางรุ่นบางรุ่นบางห้องเนาะ
พี่คะพี่คะ คะ นี่ใช่ห้องเรียนพิเศษ SME ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะป้าเดี๋ยวพี่พาไปดู
นะครับ
ได้ไปดรีมเวิลด์ด้วยเครื่องเล่นสนุกมากๆเลยค่ะ
2563 เราจะทดลองใช้หลักสูตรเพื่อที่จะขอเปิด โดยได้ทำข้อตกลงว่าจะขอเก็บเงินเพิ่มจากห้องเรียนปกติไม่เกินนะคะคนละ 3,500 บาท โดยให้เซ็นนะคะ คือผู้ปกครองรู้ในวันมอบตัวเลยค่ะ แล้วก็เซ็นนะคะก็คือจะต้องมีวิชาเรียนหรือกิจกรรมมากกว่าห้องปกตินะคะ ใน ตรงกับโครงการคือสายวิทย์คณิตอังกฤษไม่ต่ำกว่า30%จากการที่เราไปศึกษาดูงานจากสุราวิทยาคารนะคะ เราก็มาเปิดเป็นโครงสร้างอันแรกนะ คือมาลองสอบเพื่อจะเข้าห้องปกติเนี่ยสละสิทธิ์แค่คนเดียวนะคะม.ปลายก็สละสิทธิ์แค่คนเดียวเรียกตัวสำรองเพียงคนเดียว แต่ก่อนหน้านี้ได้เรียนว่าเด็กนะคะเราทำสถิตินะคะว่าเด็ก 50 อันดับแรกเกรดสูงสุดอยู่กับเรานะคะ ปีการศึกษา 67 เนี่ยสูงมากนะคะ ทีนี้นะคะ จากการทดลองใช้นะคะ หลักสูตรอันนี้มาประมาณ 3 ปี ที่เราเพิ่มคาบ 9 เด็กนะคะ ส่วนใหญ่บอกว่ามันหนักเกินไป แล้วนักเรียนไม่ไหว แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นคนคิดวิชาให้เราก็คือกลุ่มสาระจะเป็นวิเคราะห์ให้เราว่าจะเติมวิชาอะไรที่เหมาะกับห้องเรียนพิเศษในส่วนนี้นะคะ ทางโครงการเราจะประสานไปยังกลุ่มสาระ กลุ่มสาระจะช่วยเหลือนะคะ อันนี้คือโครงสร้างของเรานะคะ ทีนี้เมื่อเราเปิดนะคะที่ทำให้ความน่าเชื่อถือเรามากขึ้นนะคะ หนูคิดว่าอันดับแรกของการดำเนินการห้องเรียนพิเศษ SME คือทีมค่ะ ในโครงการห้องเรียนพิเศษ SME เรามีทีมที่เราช่วยเหลือกัน ให้เกิดโครงการเกิดกิจกรรม และเกิดความน่าเชื่อถือจากผู้ปกครองตามมานะคะ เพราะว่าถ้าเรามีความน่าเชื่อถือบางทีเราไม่ต้องโฆษณาเยอะค่ะ อันนี้ม.ปลายเช่นเดียวกันค่ะ จะเพิ่มเติมในรายวิชานะคะ เพิ่มเติมจะมีฟิสิกส์เคมีชีวะปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะมีทักษะคณิตศาสตร์ ทักษะวิทยาศาสตร์เพิ่มมานะคะ เดี๋ยวเป็นไฟล์ของสไลด์นี้เดี๋ยวปรับพื้นฐานอันนี้อะค่ะของแต่ละปีการศึกษากลุ่มบริหารวิชาการจะดำเนินการให้จะปรับพื้นฐานพร้อมกับห้องเรียนพิเศษ Education Hub นะคะ ในส่วนนี้หลังน้องๆ ซึ่งเด็กๆจะสัญญาและทำตามสัญญาตลอดเลยค่ะ ก็คือเด็กจะกลับมาเป็นค่ายแรกก่อนเปิดเรียนมหาลัยนะคะ จะเป็นค่าย Preschool ให้รุ่นพี่ที่จบไปแล้วพบรุ่นน้องใน SME และให้เด็กๆนะคะในโครงการ SME นะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ โดยในปีนี้นะคะ แกนนำวิทยากรค่ายจะเป็นพี่ม.6 และพี่ม.5 อยากเรียนอะไรจะบอกว่าให้ติดต่อ connection กับพี่ เพราะว่าพี่จะมีประสบการณ์ตรงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ายที่ 2 จึงเป็น Preschool นะคะ หลังจากนั้นภาคเรียนที่ 1 เราจะไปทำแลบที่มทส.
และมทสเขาจะมีจุดเด่นตรงที่ว่ามสุรนารีจะเป็นเหมือนเด็กโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 4,400 บาท ถึง 4,700 ประมาณหัวละ 1,800 บาท สมัครสอบให้เด็กม.6 สอบ TOEFL ITP เพื่อยื่นพอร์ตเข้ามหาวิทยาลัย ล่าสุดในปีนี้ค่ะยกตัวอย่างเช่น พอร์ตคณะแพทย์มหาลัยขอนแก่น จะต้องมีคะแนนแค่ 2 ส่วนค่ะ คือคะแนนเน็ตแซดกับคะแนนภาษาอังกฤษ ซึ่งภาษาอังกฤษนะคะจะมี CU คนสอนเสริมเอง ทุกวันเสาร์นะคะจะประมาณ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 5 เสาร์เสาร์ละ 4 ชั่วโมงค่ะ จะเลิกเที่ยงกว่าๆนะคะ ในส่วนนี้ ค่ายถัดมานะคะ จะเป็นค่าย STEM ซับ190 บาท สอบที่ประสาทวิทย์ แต่โดยปกติที่สุรินทร์ไม่ค่อยเปิดสนาม TOEFL ITP แต่เราเปิดให้เด็กเรามาก่อน ก่อนหน้านี้เราเปิดเป็นสนามปิดไปใน ผลการเรียนของนักเรียนเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเข็มเรียนดีและ แต่เป็นเด็กที่พร้อมที่จะพัฒนา เพราะว่าถ้าหนูนิยามนะคะ ให้เด็กว่าเด็ก SME เป็นเด็กห้องเรียนพิเศษที่เรียนเก่ง มันอันตรายต่อนักเรียน แต่ทัศนคติมุมมอง เพราะว่า คอยทำให้ส่งให้แบรี่ส่งค่ะ แล้วก็เรามี
รู้สึกคุณครูจะสนใจเกมเป็นพิเศษนะครับ <laughs>